คนไทยเนี่ยยังไงก็คำว่าอภัยนี่อยู่ในหัวใจคนไทยทุกคน
ค่ะ แล้วคราวนี้อ่ะอืม
ก็ผมไม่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 ถามว่าอยากให้โอกาสไหม
อืม
ผมว่าวันนี้ผมก็สอนลูกนะบอกว่าหนึ่งเจ้าบุ๋ม เราอย่าหลอกตัวเอง
อืม
เรากำลังหลอกตัวเองแล้วเรากลัวเราก็เลยไปเอาคนอื่นมาช่วยหลอกและไปหลอกคนอื่นต่ออีกทีนึง
ค่ะ เออ
ถ้าเราไม่หลอกตัวเองเราก็จะไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นเลย
อืม
สอง ต้องให้โอกาสตัวเอง
อืม
ถ้าตัวเองให้โอกาสตัวเองเนี่ยเมื่อไหร่คนก็ให้โอกาสเรา
ค่ะ อืม
แต่ที่คนไม่ให้โอกาสเราเพราะเราไม่ให้โอกาสตัวเราเองไง
อืม
สองสอนก็อยู่สองประโยชน์ฉะนั้น วันนี้ ไม้ล้มมาทุกคนเดินข้ามมาได้
ค่ะ
แต่คนล้มเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนพี่น้องทุกคนแล้วในสายในสายที่พวกตลกเนี่ยส่วนมากคนดูจะดูด้วยนะ
อืม
นะเพราะว่าเป็นคนสร้างอารมณ์ขันให้คนสร้างเสียงหัวเราะให้เขาก็อภัยเขาก็ให้แต่มันอยู่ที่ตัวเราไงอย่างอย่างที่บอกใช่ไหมฉะนั้นก็เป็นลูกเป็นหลานก็สอนแค่นี้ว่าหนึ่ง อย่าหลอกตัวเองสองให้โอกาสตัวเองเท่านั้นแหละผมทำได้แน่นอน
พี่จั๊กกะบุ๋มล่ะคะ ตอนที่คุยก้มกราบกับอาเป็ดตอนนั้นพูดอะไรกับอา
เออได้บอกกล่าวอะไรบ้างคะ ก็ ก่อนอื่นก็ ผมรู้สึกผมเสียใจ เอ่อเสียใจที่ที่ทำให้นามสกุลเชิญยิ้ม แปดเปื้อนเสียหายด้วยด้วยความผิด ของเราที่แบบว่าเราทำลงไปมันมันมันใหญ่หลวงเกินเกินกว่า เกินกว่าสิ่งใดที่มันจะหามาเปรียบเทียบได้แล้วผมผมรู้สึกเสียใจมากๆและที่เสียใจที่สุดก็คือผมรู้ว่าพ่อเป็ดรักผมมาก รักผมที่สุดเลยแล้วแบบผมทำให้พ่อเป็ดเสียใจอะแบบ <coughs> ผมยิ่งรู้สึกเสียใจยิ่งไปใหญ่เลยแล้วก็ ผมพูดได้คำคำขอโทษผม ต่อให้ผมพูดเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านครั้งมันมันก็ไม่พอสำหรับสิ่งที่ผมทำลงไปวันนี้ผมผมรู้สึกแล้ว สิ่งที่ผมทำมันผิดจริงๆมันผิดมากๆจริงๆผมต้องขอกราบขอโทษทุกคนที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กราบขอโทษแม่ปูนา กราบขอโทษ คนที่ผมติดเงินทุกคนเลย ที่ผมที่ผมทำทุกอย่างไม่ดีด้วยผม ผมยอมรับผิดแล้ว ผมผมผิดไปแล้วจริงๆแล้วก็วันนี้ มันเป็นวันที่ผมได้โอกาสใหม่ได้ชีวิตใหม่จากจากคนที่มีพระคุณที่สุดสำหรับชีวิตผม ได้ให้ที่ผมยืนในการที่จะทำให้ผมตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อจะ นำเงินรายได้ทั้งหมด รีบไปใช้หนี้ใช้สิน แล้วผมก็จะทำตามคำที่พ่อสอนทุกคำแล้วผมก็ให้สัญญากับตัวเองแล้วว่า ผมจะไม่ทำให้พ่อเป็ดเสียใจแล้วก็กลับมาทำเหตุการณ์แบบนี้ให้มันเกิดขึ้นอีกอีกแล้วผมผมจะไม่ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนผมผมจะปรับปรุงตัว อะไรที่ผมทำผิดไปแล้วผมจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ผมจะลบภาพเดิมๆที่ทุกคนจำ ผมจะเป็นจั๊กกะบุ๋มคนใหม่ให้ทุกคนดูครับ
พี่จั๊กกะบุ๋มตอนนี้ภาระภาระหนี้มันเงินก้อนมันเหลืออีกประมาณเท่าไหร่คะทั้งหมดทั้งมวล
เงินรวมๆประมาณห้าแสนครับ
อ๋อ
ประมาณห้าแสนกว่าบาทห้าแสนกว่าบาทที่แบบ ผมผมเชื่อว่าถ้าผมตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินขายปลาร้าทอดมาออกงานกับพ่อเป็ดไม่ปิดตัวเองไม่เก็บตัวออกมาขยันทำมาหากินผมผมคิดว่า ผมสามารถหาเงินที่จะคืนเขาได้แน่นอนครับผม
สิ้นปีนี้ก็น่าจะหมด ถ้าตั้งใจทำ
อืม
แต่ก็ตั้งใจว่าใช้หนี้แม่ปูนาทุกวันเลยอย่างนี้นะครับ
มาหากินนะครับ ครับ
ก็ในงานนี้นะครับก็คือตั้งใจไว้แล้วว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่หักค่าใช้จ่ายแล้วผมก็จะทยอยให้แม่ปูนาให้ท่านอื่นด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนเหลือเกินที่ผมนำเงินเข้ามาใช้นะครับผมผมก็จะตั้งใจเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการขายของในงานนี้นะครับทยอยคืนให้ทุกคนแน่นอนครับ
ได้ได้ติดต่อเจ้าหนี้ไปบ้างไหมคะ
อย่างอย่างกระแสมันกระแสมันค่อนข้างแรงอย่างเงี้ยครับเราขายเอาขายขายของได้ไหมพี่อ่ะถ้าถามตรงๆเลยครับพี่
อืม
เอ่อตอนแรกผมกลัวนะ
อืม
กระแสมันแรงผมกลัวผมผมไม่กล้าเอาของมาขายผมผมปิดตัวเองเลยผม แต่สิ่งที่ มันทำให้ผมรู้สึกผมผมบอกตัวเองว่าผมจะมานอนเฉยๆอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้วนี่ผมไม่หมดแน่นอนผมสู้ผมฮึดฮึบแล้วก็เอาตัวเองออกมาจากที่นอน มาตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยผมพยายามที่จะทำมาหากินจริงๆโดยการขายของแล้วก็จะนำเงินมาใช้หนี้จริงๆเงี้ย ผมคิดว่าถ้าทุกคนเห็นถึงความพยายามผมแล้วทุกคนคงจะให้โอกาสผมให้โอกาสให้งานให้ให้ที่ที่ผมยืนสามารถทำมาหากินต่อยอดอะไรต่างๆนานาได้ผมผมแล้วก็มันเกินคาดตรงที่ผมมางานแล้วทุกคนที่เดินมาซื้อของของผมเนี่ย ส่วนมากจะมาให้กำลังใจให้กำลังใจอุดหนุน มีความเมตตาทุกคนผมต้องขอกราบขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆครับ
พี่จั๊กกะบุ๋มตอนนี้ยังติดต่อกับเจ้าหนี้ได้ทุกคนไหมคะพี่จั๊กกะบุ๋ม
ติดติดต่อได้ทุกคนครับติดต่อได้ทุกคน
ก็คือประสานไปหมดแล้วว่าเดี๋ยวจะพยายามทยอยใช้ให้ทุกคน
แน่นอนเอ่อวันที่ผมจะเจอพวกพี่ๆอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ผมใช้หนี้หมดแล้ว
อืม
ผมจะกลับมาบอกพี่ๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ
ก็คือตั้งเป้าไว้ว่าจะเคลียร์ทุกอย่างห้าแสนกว่านี่ภายในปีนี้ใช่ไหมคะ
เรา
ถูกต้องครับเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์
คือ ถ้า
ผมขอชี้แจงตรงนี้เลยนะครับกรณีที่ผมบอกว่าผมจะบวชเนี่ยคือตอนที่ผมให้ให้ข่าวไปว่าจะบวชคือผมแจ้งไว้แล้วว่าผมจะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้หมดสิ้นก่อน
อืม
ในตอนนั้นนะทุกคนอาจจะเข้าใจผิดอันนี้ผมก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยที่สื่อสารผิดพลาด
คิดว่าจะบวชเลย ค่ะ
ผมไม่ได้บวชเลยผมกะว่าเมื่อเรื่องราวทุกอย่างมันคลี่คลายผมใช้หนี้ทุกคนเนี่ยหมดแล้วเนี่ยผมก็อยากจะสงบ
ไปบวช
สงบจิตสงบใจให้เวลากับตัวเองบ้างทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการในการทำผิดพลาดที่ผ่านมาผมก็ตั้งใจที่จะบวชแล้วก็บวชจริงๆครับ
อืมคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในปีนี้เนาะพี่บุ๋มเนาะ
ก็คิดว่าใน
ใช้หนี้หมดก่อน
ครับใช้หนี้หมด
อืม
ใช้หนี้หมดก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ใช้หนี้หมดแน่นอนครับ
นะครับไม่เป็นไรทุกคนให้กำลังใจแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตลกก็ให้กำลังใจ
ครับ
ค่ะ